ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผม ก็มาพบกับพรานต่ายเนาะ หลังจากที่เราลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นนะครับผมเมื่อพบหญิงสาวนะครับผมที่จุดที่หายตัวไปนะครับผม วันนี้ก็เราก็จะได้ขึ้นไป พิสูจน์เนาะด้านบนนะครับผมว่า เขาว่าเจอแล้วนะครับ หญิงสาวที่หายตัวไปนะครับผมตอนนี้นะครับมาถึงจุดนี้นะครับผมเรารถรถเราเข้าไม่ได้นะครับผม นะครับเจ้าหน้าที่ก็ จอดรถมาตรงนี้นะครับผมแต่ว่าเข้าได้อยู่แต่ว่าเจ้าหน้าที่จอดรถตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวพรานต่ายจะพาไปนะครับผมหลังจากนี้ก็คือระยะทางประมาณแปดกิโลเมตรนะครับจะเข้าไปนะครับจะใช้เวลาเดินทางน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะ เอาง่ายๆครับผมทางลำบากมากรถใหญ่เข้าไม่ถึงนะครับ มีเดินเท้าจะเดินเท้ากับเอ่อ กับมอไซค์นะครับผมที่เข้าไปได้เนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามพรานต่ายได้นะครับผม โอเคครับเดินทางเลยครับผม โอเคครับผมเราก็เดินทางนะครับทีนี้
ไปครับอิสระ
ขึ้นหรือยังนี่
ไปแล้ว
ไป
โอ้ยสะพานใหม่ เลี้ยวยังไม่ขึ้นไปบ่
ยัง พวกหมอบางอย่างมานั่นนี่แหละวะเนาะ เจ้าที่ตำรวจก็อยู่นี่เบิดละ มียางอะไรจังเลยก็ได้
เอามาฮอดนี่หนึ่งบ่
ครับ มาฮอนนี่แล้วมันก็ไปมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวแล้วบาด มันต้อง ซี ไอ เอฟ เนาะ บอกประสาน ซี ไอ เอฟ มาเอ้ ทอนหมอทอนอย่างเข้าไป โอ้ยดูตำรวจมากก็ฮ้อนแล้วเนาะ นะครับผม
มูใส่ไปได้อยู่ครับ
มีแต่มอเตอร์ไซค์นะไปได้
อ๋อโมใส่ไปแล้วเนาะ มูใส่ไปได้อยู่
จุดนี้นะครับผมก็ เจ้าที่มาถึงจุดนี้นะครับผมเพราะว่าเราเดินเข้าไม่ถึงเนาะเราต้องใช้รถนะครับเข้าไปนะครับผมตัวนี้ รถมอเตอร์ไซค์เนาะครับส่วน เรา อ่ะหลังจากนี้เราก็จะขับมอเตอร์ไซค์นะเข้าไปเนาะ นะครับผมมาถึงจุดนี้นะครับผมนายแพทย์นะครับผมตัวนี้เราคือ เราเรา
เป็นนักแท้
รถใหญ่เข้าไม่ได้นะครับจุดนี้เนาะครับผม เราต้องให้ทีมแพทย์ชันสูตรเนาะเข้าไปจุดนั้นนะครับผมต้องขี่มอเตอร์ไซค์หรือหรือไม่งั้นก็เดินนะครับผม
เอาไปย่างไปทำการรถคุณหมอไปครับเดินได้ครับเดินป่าเราไป
ครับผม
มั่นใจนะคุณหมอ ได้ครับได้ไม่มีปัญหา
อ่า
เดินได้เนาะมีฐานะเป็นโอเคปะ
ครับผม ไปครับผมเจ้าที่ก็ทำการเดินเข้าไปนะครับผมเพราะว่ารถใหญ่เข้าไม่ได้เนาะ โอ้นี่ครับผมแม่ยังลงไปอยู่ ยางลัดมือไกลกว่า งั้นเราคุมแอร์ข้ามคุมแอร์ไปในการลงข้างทางแล้ว อืม บ่มีบ่มี
ถูกไหมคะ
นั่นหัวรถ ได้แล้วนี่แม่ นี่ครับเรามาถึงแล้วนะครับผมนะทีมงานของเรานะครับ ทีมงานเราที่คนที่พบเนาะคนที่พบศพจุดจุดนี้นะครับผม อ่ะ อืม
ยากพี่น้องกัน
ครับผม
สิได้อันผู้ใดคนที่เห็นนะครับ
นี่ นี่นี่ผู้นี้เห็น
โอ
คนนี้
้
พี่คนนี้
มาหาของป้าบ่ครับ มามาเลยเห็นเนาะ
มา มาว่าง่ายๆก็มาหาผักหวานเนาะ
ครับ
หาผักหวานป้า
หาหาของป่าหาผัก
หาของป้า
หาของปลา
หวาน
อืม
คือฟักคืองานเนี่ย
ของปลา
อืม
หมาหมามันเห่าบ่ครับนี่ไหน
มา บ่เฮาแล้วมันเห็น คนกันน้ำหลังมาไปมันก็
โอ้
น้ำหลังกันน้องเห็น
ครับ
อ๋ออันนี้บ่ที่ว่าที่ว่าอันนายกว่านะคนที่มีหมาหลายๆตัวเพิ่นไปหานะของป่านี่แหละครับเนาะ
นี่ละ
โอ้
เห็นตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
ถึงตะวันครับ
เห็น
ประมาณชั่วโมงครับเห็นวัน
ประมาณตอนเที่ยงละ
เห็นตอนเที่ยงเนาะ
ครับ
หากบ่ได้ประสานงานเนาะเพราะว่ามันบ่มีคลื่นบ่
บ่มีสัญญาณบ่ไม่มีคลื่นโทรศัพท์เนาะ
อยู่ไกลจากจุดนี้หลายป่ะครับศพที่ที่
ไกลเติบครับ
ประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณช่วงสามลักนั่น
สองสามลักบ่
ไม่ไกลเท่าไหร่สองสามหลัง
มันจะได้ยางเข้าเหล่าอีกก็บ่แห้ง
โอ้ นี่ครับ
แต่ว่าแต่ว่ามอไซค์นี่ไปฮอตเนาะ
บ่ฮอด
บ่ฮอตต้องได้เดินเข้าไปอีกบ่
ต้องยางเข้าไปอีก
เขาจอดอยู่นี่เป็นบ่ครับมอเตอร์ไซค์
ที่ไปอีกก็ได้นี่ ที่ไปอีกแล้วก็ต้องยางเข้าไปหาเขาได้
เจ้าเจ้าเห็นอยู่บ่อันบ้องอันพบพบของนะเจ้าก็ไปเห็นอยู่บ่บ่เห็นบ่ แต่นึกว่ามันอยู่ทางใดปลายห้วยหยังห้วยหยังเจ้าเห็นนะเขาเอิ้นหยัง
บ่จักน้ำอันนั้นตอนเห็น
บ่แล้วนี่ไหมอันอันจุดนี้นะที่ที่เห็นเพิ่นนะ
เทิงเงินแกงหลวงขึ้นไป
เทิงแกงหลวงขึ้นไปเนาะ
ครับ
เทิงเทิงแกงหลวงขึ้นไปประมาณจักจักเม็ด
โอ้มันก็เป็นหลักกิโล
เป็นกิโลเนาะ
บ่ได้ว่าแล้วจังนะกันกันมันเว้าสามลักประมาณสามลักก็อยู่กับพุทธแล้ว
เออประมาณให้เนาะมันมันคาดการณ์เอานะ
คาดการณ์เอามัน
ที่ว่าลูกปะโกยนะบ่
เออนั่นแหละลูกปะโกย
โอ้ลูกปลากล้วยบอกเอิ้นนะ
อยู่ลูกปะกล้วย
บุ้งปลาแข้งบุ้งหยังเขาเอิ้นนะ
มุกแกงอยู่พี่
แห้งอยู่พี่
กายมาแล้วเนาะ
ลูกปะโกย
โอ้
ลูกปะกล้วยน้องจะป้อง
เมียน
เตอตากระยุ่ง
เทิงเทิงเทิง
เยื้องเยื้องมาทางผีเยื้องเยื้องมาตะวันออก แต่ขยุ่งกับขี่รถเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่อยู่เมื่อวานนี้คือเมื่อคืนนี้ไปนอนอยู่บนนี่เตียงสามหลัง ขึ้นแต่มาแต่ว่านนี้ผมนะ ผมไปนอนอยู่เตียงสามหลังเมื่อคืนนี้มาเตียงสามหลังอยู่ประมาณสามทุ่มไปหา
มานอนอยู่
โอ้โหเตียงพระโยกพระยาง
พี่ที่พี่พี่ไปเห็นที่ไปจะคนก็ที่เห็นไปนำกันนะ
ผู้เดียว
ไปผู้เดียวครับ
ไปผู้เดียวเลยเห็นเนาะโอ้
คนเดียวนะครับ
มีมีกลิ่นกลิ่นแห้งป่ะครับ
ในบริเวณนั้นนะ
กินมันก็ มันก็เฮี้ยงอยู่
ผมก็ได้ข้าวจากนายกนายก
เพราะว่ามันยังเปื่อยบ่หมดนะ
โอ้
ตอนตอนนี้ศพเนี่ยเปื่อยแล้วป่ะครับ
เปื่อยแล้ว
หงายบ่เพิ่นหงายบ่
ครับนอนหงาย
นอนหงายเนาะ
ใส่เสื้อสีหยังนะครับ
เสื้อสิบ่มั่นใจเด้ บ่มั่นใจเพราะว่าเบิ่งบ่ได้คักนะ
อืม โอ้ จุดที่จุดที่ผม
เบิ่งหึงอีนะมัน
มันอันนั้นตาเนาะเฮาก็เห็นว่าเป็น
ตาอยู่
เห็นเป็นศพแล้วพัดเขาต้อง
ยังบ่ได้อยากไปนำเลยนี่
อืม
โบให้แล้วก็ให้ไปหาเลย
ไม่ตายยาวันนั้น
เออ
ผมบ่ได้อยากไปบ่งไปบ่อยากไปเห็นที่ลำโศก
เออ จุดที่ไปเห็นเนาะ
มันยัง โลนโลนมันติดตาอยู่
ติดตา
เอามาเห็น แนวนี้เนาะ
อืม
คือมีบากมันอยู่
ครับผมเพราะว่า คนที่หาของป้าเนาะครับผมที่เพิ่นอัน เห็นนะ
ไก่
เป็นน้าเนาะเป็นน้าญาติกันเนาะเห็นเนาะ
เริ่มมันถึงมา
ครับ
โดนดูมา
มันก็ไกลพอสมควรนะจากจุดที่ พบเสื้อผ้าเนาะ มามา
แกงหลวงครับผมเนาะ
ไกลมาก
ประมาณเจ็ดโลแปดโล
เอาบดตุ๋ยไว้
เนี่ยครับผมสุนัขของชาวบ้านเนาะครับผมสุนัขที่เห็น จุดที่เห็นศพเนาะนี่ชาวบ้านก็จะมีสุนัขนะครับผมนี่ จะมีสุนัขประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับผมที่หาของป่านะครับผมนี่ อันนี้คือสุนัขนะครับได้เห็นนะครับผมแล้วก็ท่าน พี่น้องนะครับที่ที่เห็นเนาะครับ อืมพี่น้องเราก็ได้ประชุมกันนะครับผม
มาที่เจอศพบ่ดิ
แม่นแม่นครับมาอันนี้เรามาที่เจอศพนะครับผมเนี่ย
ตัวนั้นคือมานแท้ อ๋อมาที่เจอศพ
ครับผม
มาในพานเนาะ
ครับ บอ
อยู่ใจป่าไม้ไหล หกเตะไปเลยบ่ได้อยู่นู่นมันอยู่ใจเลย
แต่นู่น
ใจแบบนี้
นู่นโก้ทิ้งแต่มันอยู่ลุบ คนอ่ะ
คนมันอยู่ทางใจนะมันมวนมากช้างมี
ผีแล้ว
มันมวนมากช้างมีแต่ป่าไม้ไหล
มันละหกแล้วใช่ไหมเขตของบ่อ
มันละหกเท่
อันนี้คนที่เจอ
มันก็หกแล้ว
คนที่เจอครับ
ประเทศนอก
คนนี้แหละที่เจอครับนี่หมาตัวนี้
ลงปุ้งประเทศไหน
ไปหา
โมแบ็กโมเบิร์กเขาไม่เอามันก็แล้ว
คนที่ไปหากินเขาเจอ
เห็นตกกลางคืนหมอตกกลางเว้น
เจอกลางเว้นหรือกลางคืน
กลางเว้นแล้วเนาะ
เมื่อวานนี้เนาะ
ไปแล้วกลางคืนก็เลี้ยง
เมื่อวานนี้ เจอเมื่อวานนี้
โอ้เจอเมื่อวานนี้
เลี้ยงทันเลย
ประมาณประมาณเที่ยงบ่คุณว่า
ตอนไหนตอนเที่ยงหรือตอน
ประมาณทิ้ง
เมื่อวานครับว่า
เจอตอนเที่ยง
เจ้าเฮาบ่หรือไง
มาบ่เฮามันไปเห็นมันดุ่ม
มันหนุ่มนี่แล้ว
มันดมเลยอ่ะมันหูเจ้าว่ากินคนเนาะมันระบบนั้นเนาะ
มันอยู่ในหมามันจะกินเด้อ ไปทบนี่ไรมันมีกินเละทบมันหมู่
แต่คือหูไปเป็นคนมาดิ
เราเข้าไปเวิ
เข้าไปเบิ้ง
มาบ่มาบ่
มาเราอยู่ที่นั้น
มามันไปเห็น
วนอยู่หั่นบ่ เออ
บ่เฮามันหูจักบ่มันคน
ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ เป็นคนที่ยังบ่เสียมันสิเฮาเนาะเฮาถ้าเป็นคนที่ยังบ่ได้เสียชีวิตเนาะอันนี้เป็นคนเสียแล้วเราเลยบ่เฮาเนาะ
อันนี้มันคนเป็นอันนี้แล้วมันบ่เฮา
คนมีชีวิตมันต้องเฮา
ครับ
คือเดี๋ยวก็ท่านไปบ้านแต่ละบ้านมาต้องเข้าท่าน
แม่นครับ
ถ้ามีถ้ามีชีวิต
ครับ
อันนี้มาบ่เฮาเลยเนาะ
บ่เฮาเลย
แต่เราพิจารณาว่ามันมาแล้วดมมันดมอย่างนอ
ดมอยู่หั่นแหละเนาะอืม
อืม
มาคือกันรถ นายก
มาแล้ว
ลึกเนาะ
นี่มันไกล
อันนี้มาก่อนผมเดินมา
มาแต่จักโมง
ผมเดินขึ้นมาจากกงตู่ไปเลย
มาจากโมง
แยกกันมื้อนั้นแยกกัน
แยกกันเลย
มาพุ่นเลย
ไม่ท่าหมอนะ ย่างขึ้นมาเลยแหละ ขึ้นจากกงตูม
มันอยู่แล้วก็ไป
ย่างขึ้นมาจาก
นี่มันก็อยู่นี่
เพราะว่าเฮาจักจุดเด้ แต่แกโอ้เฮาจักเลย
เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เนาะ
ครับผม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังขึ้นมานะครับผมอันนี้คือ คนที่พบเจอนะครับผม
ท่าหมอ
พบเจอศพเนาะตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นนะครับอันนี้เป็นนอนรอตั้งแต่เมื่อวานเนาะ
ประมาณ
ขึ้น
ตอนนี้ก็นะครับผมเวลาก็ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับซึ่งเราเดินเข้าขับรถเข้ามานะครับผมเราเดินออกจากบ้านออกมาเนาะจุดที่เรา เดินออกมาก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาทีขับรถมาหนึ่งชั่วโมงนะครับผมกับอีกสิบนาทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็รอทีมงานนะครับผมวันนี้เราค่ำแล้วก็จะตามหาพร้อมๆกันเลยนะครับผมอ่ะ โอเคครับผม หลังจากหลังจากนี้นะครับผมหลังจากนี้เราจะจะมีทีมงานเนาะ จะมีทีมงานทีมหนึ่งนะครับคือจะไปหาศพก่อนครับผมแล้วก็จะไปทำทางเนาะ ไปเห็นศพแล้วก็จะทำทางให้เจ้าหน้าที่เข้าไปได้ง่ายนะครับผม อ่ะเดี๋ยวยังไงพรานต่ายก็จะติดตามไปกับทีมแรกเลยครับผม อ่ะไปกันเลยครับผม ไป นะครับผมทีมงานเราก็ได้ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้เนาะเดี๋ยวเราจะพร้อมกับ เจ้าหน้าที่นะครับผมตอนนี้
ฉันไปหนองทั้งหนองควายนี่นะหนองควายป่าหนาคุณค่าในควายเห็น
ชื่อดูระวังลักไป
จะน้องควายลงมาทาง
นะครับผมหลังจากนี้นะครับผมเราก็จะไปตามหาเนาะจุดที่พบศพนะครับผม เราก็จะตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไป เนี่ยครับผมจุดที่เราเข้ามานะครับจะมีหนองควายนะครับผม เป็นระยะระยะนะครับผมนี่คือจะมีสัตว์เนาะ จะจะมีสัตว์หน้าหน้าฝนนี่คือชาวบ้านจะเอาควายเอาวัวนะครับเข้ามาเลี้ยงนะครับผมจุดนี้ เนี่ยครับผม ชาวบ้านก็จะทำสัญลักษณ์นะครับผมไปเรื่อยๆเนาะ ครับผม จุดนี้นะครับผมเนี่ยป่ารกมากครับ เราก็จะได้เดินในแนวห้วยนะครับผมห้วยที่เห็นนะครับผมเขาเรียกว่าชาวบ้านเรียกว่าห้วย ห้วยมะนนเนาะ เป็นห้วยมะนนนะครับผมซึ่งน้ำจุดนี้ครับผมจะไหลลงไปอำเภอดงหลวงนะครับผมหมู่บ้านก็คือ น่าจะไหลลงไปเขตรอยต่อระหว่าง บ้านกกตูมกับมะนาวนะครับผม นี่ห้วยลำนี้เนาะ นะครับ อันนี้คือเข้ามาลึกแล้วนะครับผม เราก็เดินในแนวลำห้วยก่อนแล้วค่อยจะตัดนะ เดินมาไกลมากครับผมเอาโอเคนะครับผม เดี๋ยว เราก็จะเดินกันทั้งวันนะครับวันนี้ นะครับผมนี่เราเดินไปแล้วก็จะทำสัญลักษณ์ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับผม จุดนี้นะครับผมที่เห็นเนาะก็คือน้องหมา น้องหมานะครับผมที่ ไปพบศพนะครับผมเป็นน้องหมาประมาณสี่ห้าตัวนะครับ ก็คือน้องหมา ได้เดินไปดมกลิ่นนะครับผม ได้เดินไปดมกลิ่นแล้วก็ เจ้าของหมาก็เลยว่ามันดมอะไรเนาะนะครับผม ก็เลย เข้าไป ดูนะครับผม เข้าไปดูก็เลยแบบ บอกว่า พบเป็นศพนะครับผมหญิงสาวเนาะ ก็ ลักษณะก็ ผมสีสีประมาณว่า สีสีออกแบบย้อมสี นะครับ ก็โอ้ก็เลยบอกบอกชาวบ้านนะครับผม สิ่งที่เราตามหาก็ตอนนี้ก็คือนะครับ อันนี้เราไปพิสูจน์หลักฐานก่อนนะว่าใช่ หญิงสาวที่หายตัวไหมนะครับผม เพราะว่าเราก็จะเข้าไปดูด้วยกันเนาะว่า จะมีทีมพิสูจน์หลักฐานเข้ามานะครับ วันนี้แล้วก็ นายแพทย์นะครับผม ซึ่งมาจากเมืองนครพนมนะครับผม อ่ะโอเค พรานต่ายก็จะ เข้าไปก่อนเนาะ จะเข้าไปก่อนโอเคนะครับผม โอ้โหทุลักทุเลนะครับเวลาเราเดินนะครับผม เจอละ เจอละ เจอแล้วหรือยัง ยังบ่เจอบ่ เจอหรือยังครับผม โอ้เจอแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ เจอแล้วนะครับผมโอ้โห
มาใช่มา
อ๋อ
นี่โลกห้วยนี่
มาแล้วถือแล้วมาถือถึงนี่เนาะเรามาถือเราเฉยหน้านะ
เข้ามาบ่ถือถือ
อืมคือเนาะอืมแต่เฮาก็
โอ้เจอแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผม
ลงไปพุ้นบ่ได้ขึ้นมา โน่นพี่บ่ขึ้นว่ามันจะขึ้นมาฮอดโน่น
อืม
โอ้ยอ่อนมาแล้ว
ที่แล้วสิเมื่อนี้ก็เม็ดเส้นผมก่อน
โมเมนต์มันตัวนี้บ่
ฝนตกนี่
เอาอันนี้มันรอยอะไรครับผมนี่
นี่รอย
ฮะ
มามาดึงไฟแล้วนี่
โอ้มา อย่าพาเข้าไปไกลนะครับเด้ออย่าพาเข้าไกลซะ โอ้จะพาเข้าไกลครับผมจ้ะ โอ้
มาดึงไป
อันนี้ครับจุดจุดนี้นะครับผมที่จุดพบศพนะครับเห็นไหมครับ แล้วตอนนี้ก็คือจุดแล้วก็น่าจะมีสัตว์สุนัขเนาะย้ายไปลากไปนะครับผมนี่ครับผม อืมรูปลักษณ์สันฐานก็ผมสีแดงๆเนาะ
มีกันมีมีมีเอาไม่ยังเอาไปมันตะกี้มันอยู่นี่เขาเห็นว่า
อืม
น่าจะ ตรงนี้เนาะที่เสียนะ
พอ สงสัยเพิ่นทีเพิ่นทีอันเสียละตลายมือเนาะแล้วก็ มีสัตว์หรือว่ามีอย่างลากมาอีกเนาะ เขาจะมาเก็บหลักฐาน โอ้จุดนี้ก็จะเป็นร่องทางเดินอยู่นะครับผมนี่จุดที่น่าจะเป็นลมหรือว่าเป็นอะไรนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ แล้วก็
ไหน
เป็นเส้นผมมา
มาเห็นเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่เพื่อนเพื่อนเห็นอยู่จุดนี้ แล้ววันนี้นะมี น่าจะมีสัตว์นะฮะ ลากลากเข้าไปด้านนู้นนะฮะ เอฟ ซี
นี่ครับจุดนี้นะ
ก้อนก้อนก้อนที่อยู่นี่นี่ ก้อนที่อยู่นี่นี่
โอ้ ทางนี้นะน่าจะมาแต่ทางพุ่นละ เลาะห้วยลงมาเนาะ สีเลาะห้วยลงมาแล้วก็สีนำทางเส้นนี้ขึ้นมาเรื่อยน่าจะเบิดแหงเป็นลมเบิดแหง น่าจะอันนี้ก็คือในแนวทางตรงนี้นะครับก็เป็นทางเดินของชาวบ้านนะครับผมจุดนี้นะครับ เป็นแนวทางนะครับผม น่าจะเป็นลมในในแนวทางตรงจุดนี้ล้มลงตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือคาดการณ์เนาะครับผม แล้วยังไงพิสูจน์หลักฐานเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาพิสูจน์หลักฐานอีกทีนึงนะครับ อืม
ฝนตกฝนยังเนาะอาจจะเป็นลมตรงนี้เลยมือมือมือฝนตกแล้วมันจะ
เพราะว่าตอนนี้มันมันหลายวันนะครับเนาะ ยี่สิบกว่ามือเลยโอ้
แต่วันที่
อืมมันมีรอยลากไปนะครับผม นี่นะครับผมจุดที่เราตามหาเนาะตั้งแต่ลำดับเหตุการณ์มานะครับผมตั้งแต่วัน ที่พรานต่ายมาตามหาวันแรกพรานต่ายมาตามหาวันแรกก็หาตรงจุดที่ พบรถมอไซค์เนาะกับ กับจุดที่หายจากหายนะครับผม แล้วก็วันที่สองนะครับผม วันที่สองของพรานต่ายก็มา หาในจุดที่พบ สิ่งของนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้หาบริเวณสิ่งของ เราก็ได้หาบริเวณสิ่งของแล้วก็ในรอบๆในรอบๆประมาณสามกิโลถึงสี่กิโลเนาะ แต่ว่ามาถึงจุดนี้ก็คือไกลมากนะครับผม ระยะก็คือ อยู่ประมาณ นี่ครับผม คุณหมอก็ได้ทำการ พิสูจน์ศพนะครับผม ครับผม คุณหมอก็รอรออุปกรณ์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะพิสูจน์เนาะ เป็นยังไง
เธอมีผมนะทำได้เป็นกระจุกใหญ่
ตรงนี้ก็มีนะพี่ผมเนี่ย
โอ้ เส้นผมกระจุกไปไป หลายจุดนะครับผม กระจายกระจายเลยนะครับ น่าจะมีสัตว์เนาะ
ครับ คือบริเวณนี้มีเส้นผมเยอะมากเลยนะนะครับ จะเป็น
กระจายเป็นหลายจุดหลายจุดเนาะครับผม อืม อันนี้ศพศพนี่คือคาดการณ์ว่าก็คือน่าจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้วนะครับผม เกินเนาะ เกินหนึ่งสัปดาห์แล้วครับผมตอนนี้นะ อันนี้คือคุณหมอ เพราะว่ามันแห้งหมดแล้วนะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับผม ถ้าเกิดว่าสามถึงห้าวันนี่คือกลิ่นจะแรงมากนะครับผม แล้วก็จะขึ้นอืดเนาะ เอาแต่ยังไงแล้วก็ได้ได้เจอแล้วนะครับผม